สวัสดีครับ ศรการยางนะครับ เป็นร้านยางรถบรรทุกแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีขาเข้ากรุงเทพนะครับอยู่ช่วงกม 18 ก่อนถึงตาชั่งแก่งคอยประมาณสักกิโลหนึ่ง นะครับ หลายๆคนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ถามว่าเอ๊ะสอนเขาขายยางจังได สิให้ขายดีๆคือจั่งอ้ายแน่นะครับ ผมนี่ให้คำแนะนำ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาถาม นะครับ ด้วยใจเลยนะครับ แล้วก็บอกจากใจ นะครับโดยเด็กอีสานขอนแก่นคนนี้นะครับเนาะ ผมเป็นคนเกิดที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นตำบลวังเพิ่มนะครับบ้านติดอยู่ภูเวียง นะครับบ้านปะห้วยฝางนะครับ แต่ไปมีครอบครัวอยู่สุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิบ้านนาลุงนะครับนะ หลายคนอยากเรียนรู้กับผมว่าขายยางยังไงนะครับ ให้ขายดีนะครับ มีเท่าไหร่นะครับเฮาบ่ต้องอาย หน้าตาผู้ให้หรือผู้ดีก็ช่างเฮารีวิวเฮาขายไปโลดหน้าตาเฮานะครับ แต่มันเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขาเห็นเฮาแล้ว เขาจะกลับมาซื้อนะครับ มีตัวไหนเราโพสต์ลงไปเลยครับ มันต้องมีใครคนใดสักคนหนึ่งอยู่เขตใกล้ๆเรานะครับ จะเห็นให้เฮาขายได้ และได้เงินนะครับ และยางทุกวันนี้มันเป็นโลกออนไลน์ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ ต้องมีสักคนหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่า ยางตอนนี้มันมีมากมายหลายยี่ห้อ EP นี้ผมจะบอกเป็นกำลังใจก่อน รอบต่อไปผมจะบอกเทคนิคการนำยางยังไงนะครับ ไปซื้อยางจากตรงไหน นะครับ หลายคนนี่ที่จะตั้งต้นนะครับใหม่ หาแหล่งซื้อยางใหม่ไม่ได้พอจะมีทุนแล้ว นะครับ ผมก็บอกว่าครั้งแรก คุณมาเอายางจากผมก่อนก็ได้ ยางตัวไหน ที่ คุณหาไม่ได้แล้วค่อยมาเอา ถ้ามีแต่เดี๋ยวผมก็จะแนะนำนะครับ บอกว่าคุณอยู่ตรงไหนเขตไหน นะครับ แนะนำเซลล์ให้ ถ้าอยู่ในเขตในโซนกลางนะภาคกลาง ผมก็จะรู้จักหลายบริษัท ไป10กว่าบริษัทแล้วครับที่เข้ามาจากผมเนี่ย เพราะว่ายอดผมขายยางเดือนหนึ่ง 2,000 เส้นนะครับ ยอดขายเดือนหนึ่ง8หลักนะครับ ผมบอกเลยต่อเดือน8หลัก นะครับ ผมขายปลีกนะ ขายหน้าร้านผมไม่ได้เป็นเอเย่นส่ง แต่ร้านยางมาเอาผมก็แบ่งให้นะครับ ให้เขาไปตั้งตัวตั้งหลักได้ ให้เขาสามารถ เลี้ยงแบบตัวเองไปได้นะครับ แล้วรอบต่อไปคุณก็ไปหาเอเย่นนะครับ ผมจะแนะนำเอเย่นมาให้ยางคุณตัวไหนคุณใช้อยู่ อยู่ในโซนนี้โซนนั้นอะไรยังไงเราก็จะแนะนำให้นะครับครั้งแรกถ้าคุณหาไม่ได้คุณมาที่ผมก่อนก็ได้ นะครับ เพราะผมนี่ไม่ได้กลัวร้านยางร้านไหนเปิดมาแล้วจะใหญ่แล้วก็จะรวยกว่า ผมไม่เคยกลัวครับ ผมกลัวแต่ทุกคนลำบากนะครับ ผมไม่อยากให้ใครลำบากคือจัง ก่อนที่ผมนี่มาเริ่มใหม่ นะครับ ทุกอย่างนี่มันเป็นประสบการณ์ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ เหนื่อยแทบตายคือกันนะครับ ลองผิดลองถูกโดนหลอกขายยางบ้างโดนย้อมแมวขายยางบ้าง เอายางเสียมาใส่ยางดีแจมขายนะครับ โดนมิจฉาชีพมาแบบรุ่นแบบ ทุกแบบอะ ไอ้พวกที่หลอกผมผมถือว่ามิจฉาชีพแม่งหมดอะนะครับ เฮ็ดให้แบบโหลำบากคือกันหายใจแทบบ่ออก เพราะหยัง คนเฮามันจุกครับ บ่มีเงินไปต่อ โดนมิจฉาชีพมันหลอกนะครับเนาะ มิจฉาชีพไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอหน้านะครับ เห็นหน้าค่าตากันทุกคนนะครับ กลไกในการขาย กลโกงในการขายพวกนี้แหละ มันก็จะมีเทคนิคพวกขายยางอันตรายคือกันนะครับ พวกหาขายยางเปอร์เซ็นต์เนาะ ที่ซื้อต้องดูดีๆนะครับ ผู้ใดสิเฮ็ดยางก็ระวัง เพราะว่าเฮาเจ็บมาแล้วก็อยากให้ทุกคนเฝ้าระวัง คนมาขายบางคนขี่รถมาลงจอดหน้าร้านเลยครับ ยางงามครับ ตกลงซื้อขายเรียบร้อย เติมลมเข้าไป แม่งใช้บ่ได้จักเส้น บวมปั๊บ นี่แหละครับ อันนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ซื้อยางก็ระวังกันแล้วกัน ยางเปอร์เซ็นต์ ผมก็เริ่มใหม่ ตอนนี้ผมก็เริ่มแต่ยางใหม่ซะมากกว่ากับยางหล่อนวัตกรรมใหม่นะครับ เฮ็ดจั่งใดให้มันยอดขายมันดีนะครับ EP นี้ผมก็จะบอกว่า การเล่าให้ฟังก่อนความเป็นมา และการขายยางยังไง ในปีหนึ่ง ผมสามารถสร้างบ้านซื้อฟอร์จูเนอร์ได้ภายในปีหนึ่ง ดาวน์ฟอร์จูเนอร์เอา บ้านน่ะเงินสด จบอยู่ประมาณล้านห้า ลงเฟอร์นิเจอร์ตกล้านเจ็ด เบ็ดเสร็จปีแรกนี่คือโอเคแหละ ปีที่สองคือกำไรละ ตุนยางครับบัดนี้ จากในยางมาอยู่ในร้านมา 3 ล้าน เพิ่มยอดให้สต็อกยางเป็น 1,000 กว่าเส้น ยอดมากกว่า 6 ล้านบาท ในร้านนะ สต็อกยาง ผมก็อยากให้ทุกคนเบิ่งผมเป็นตัวอย่าง บ่ได้ว่าเว้ามาอวดรวย ให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วไปศึกษา ไม่ต้องก๊อปไป 100% เอาไปส่วนไหนที่ตัวเองคิดว่ามันจะนำไปแนวทางของตัวเอง อย่ามาเอาแนวทางผม แนวทางใครแนวทางมันนะครับ ดูแล้วจะไปปรับใส่ยังไงกับชีวิตตัวเอง ตัวเองเป็นคนสไตล์ไหนนะครับ คนเฮาสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่อยากให้เฮ็ดคือกันหนึ่งคือเอาหน้าตานี่แหละครับ บ่หน้าตาดีก็ซ่าง บ่ฮ้ายก็ซ่าง เฮาโพสต์ให้เขาเห็น หนึ่งมันจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจว่า เออ หมอนี่เคยเห็นขาย แล้วก็เฮ็ดให้เขาเนี่ยสามารถเข้ามาหาเฮาได้อย่างโดยง่ายนะครับ มีหน้าร้านก็ดีแบบนี้นะครับ ถ้าขายบ่มีหน้าร้านก็อันตรายแหน่นิดนึง กว่าเขาจะไว้ใจก็ลำบากแหน่นะครับ จั่งใดก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะแนะนำสอนเทคนิคใครจะขายยางรถบรรทุกจะบอกว่า ซื้อยังไง หายังไง เอเย่นต์แบบไหนนะครับ เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวผมบอกครับผม ขอบคุณครับ